มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นคุณจ้องหน้าฉันตั้งนานแล้วนะ หรือว่า เราเคยรู้จักกันหรือเปล่าคะ
ถ้าคุณวีหายแล้ว คุณวีจะกลับมาจำคุณกวินได้ไหมคะ
เรื่องนี้หมอไม่แน่ใจนะคะ อยู่ที่สภาพจิตใจของคนไข้ เท่าที่ดูอาการเธอ เธอเจอเรื่องร้ายมาจนจิตใจบอบช้ำ ทำให้ปิดกั้นความรู้สึกทุกอย่าง เพราะเธอไม่อยากจะสูญเสียความรัก และความสุขไปนะคะ สมองเธอ จึงเลือกที่จะอยู่กับความทรงจำที่มีความสุข และลบทุกอย่างที่เจ็บปวดออกไปค่ะ
ตกลงเรารู้จักกันหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ แต่ว่า คุณน้า หน้าเหมือนแม่ผมมากเลยนะครับ เหมือนแม่วี
แม่วี
แม่ผมชื่อวีรนาถครับ
เหรอ ชื่อเหมือนน้าเลย น้าชื่อวีรนาถจ้ะ ร้องไห้ทำไมลูกเนาะ ร้องไห้ทำไม
ไม่มีอะไรครับ ผมแค่คิดถึงแม่นะครับ
ไม่ร้องนะ
คุณน้าครับ ผมขอกอดคุณน้าได้ไหมครับ ผมคิดถึงแม่ของผมนะ
ไม่ร้องนะลูกนะ ถ้าเกิดว่า ไม่ร้องไห้เนี่ย เดี๋ยวน้าจะกอด แล้วก็ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ เอาจ้ะ เอามา เจ้า นกกระเบาเอ๋ย ปล่อยไว้ ให้แม่กาฟัง แม่กา ก็หลงรัก คิด ว่าลูกในอุทน นะก็มีลูกชายคนหนึ่งนะ ร้องไห้ทีไรเนี่ยนะก็ต้องร้องเพลงกล่อมอย่างนี้ตลอดเลยเขาถึงจะหยุดร้องนะรู้ปะ
ลูกชายของน้า ชื่ออะไรล่ะครับ
กวิน ลูกชายนะ ชื่อกวิน ไม่เอานะลูกนะไม่เอา เข้มแข็งนะครับเข้มแข็งนะ
ผมขอมาเยี่ยมน้าได้อีกไหมครับ
ได้สิ กอดแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่า อย่าให้กวินเขาเห็นนะ เดี๋ยวเขาจะงอนน้อง นะ เอามาไม่ร้องไม่เอามา
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน เธอได้ยินบ้างไหมเธอได้ยินบ้างไหมเสียงหัวใจที่แตกสลายอ้อมกอดตรงนี้ยังคงเรียกหาแต่เธอ ลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่